ครับ เอฟ ซี ครับนี่เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ที่ผมว่าเป็นอาชีพที่สุจริตอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่นะครับรถดูดสิ่งปฏิกรณ์นะครับ เดี๋ยวจะพามากถามเพิ่นไปได้ครับ อัตราค่าจ้างนี่จักบาทนี่
ร้อยขอบคุณครับร้อยร้อยยี่สิบบาทครับ
ร้อยยี่สิบบาทต่อเฮือน
เริ่ม เริ่มต้นร้อยยี่สิบครับ
เริ่มต้นร้อยยี่สิบแล้วสูงสุดจักบาทครับ
สูงสุดมีถึงสามร้อยถึงสี่ร้อยครับ
มีสามร้อยถึงสี่ร้อยนะครับ
แต่แต่บ่ใหญ่บ่น้อย
เดี๋ยวตะบอยใจบอน้อยอีกนะครับ แล้วไอ้นาใดมันได้เงินดี
หน้าฝนครับหน้าฝนที่มีอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง
นาสนฝนเดือนหนึ่ง
แม่นครับ เดือนเดือนหนึ่งอะเต็มเต็ม
ครับ แล้วซุมื้อนี่เฮาไปดูดจังซี่นี่เฮาต้องขออนุญาตแม่นบ่
ขออนุญาตทางเทศบาลหรืออบตครับ
ครับนี่มีการประมูลนะครับ มันเข้ายุคสมัยใหม่ สมัยก่อนนี่เรียนไปไสก็ได้ แต่สมัยนี้นี่ครับ เบิ่งโลดนะครับ ตามที่เขียนไว้นี่แหละนะครับ รับ
ขออนุญาตไปไสกับไปหันเขาสิไปแล่นทับเส้นทางบ่ได้
อ่า บ่ได้นะครับ อันนี้เป็นอาชีพที่ผมว่าบ่มีมื้อตายครับ อาชีพที่ไม่มีวันตายนะครับ
ครับ
อ่าคือว่าอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อย อย่าคอยวาสนา
ครับ
นี่ครับ เป็นอาชีพที่ผมว่าดีนะครับ เป็นอาชีพที่ดีนะครับ สมัยก่อนนี่โอ้ยแล่นไปไสก็ได้เด้นี่ แต่สมัยนี้ต้องอยู่กับหม่อง แล้วก็มีการจัดเก็บมีเอาไป
แม่น ไปเสาเทหาหม้องเทดีๆที่คนบ่ร้องเรียน
อ่า
เพราะมันเทเรี่ยราดเดี๋ยวคนร้องเรียนมาอีกยากอีก
แม่นซุมื้อนี้ซุมื้อนี้มันเฮ็ดหยังมันต้องเป็นระเบียบเนาะ
แม่นแม่น
บ่คือสมัยตะกี้เทไว้สะซ้ายยายยัง
ไปฮอดหม้องใดงวกหน้างวกหลังบ่มีคนก็แยงดากใส่เทเลย
อ่า สมัยตะกี้เป็นซี่สมัยนี้บ่ได้เนาะ
บ่ได้บ่ได้ เออ
นะครับ มื้อแต่ละมื้อได้ประมาณจักจักเที่ยวครับ
สามสามรอบนี่ครับ
สามรอบรอบนึงนี่ประมาณประมาณจัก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 เฮือนนี่
รอบ แปดถึงเก้าเก้าหลัง
แปดถึงเก้าหลังนะครับ คูณเอาว่าแปดถึงเก้าหลัง คูณขั้นต่ำไปเลยร้อยยี่สิบบาท แล้วก็วันหนึ่งสามรอบมานะครับ เป็นเงินจักบาท เพื่อว่าเพื่อว่า เอฟ ซี อยากสิออกรถมาเฮ็ดจังซี่นะครับก็ได้คือกันพี่น้องนะครับอ้าวนี่ละพี่น้องเบิ่งเอาครับ อาชีพสุจริตนะครับ ผมแนะนำเลยครับ เป็นอาชีพที่บ่มีมื้อตายครับ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์เข้ามาว่าสิเป็นอิหยังเข้ามาก็แล้วแต่พี่น้อง แต่ว่าอันนี้ยังอยู่แน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมขอบคุณในหลายๆสวัสดีครับ